คือเขา เขา ต้องการอาหารน่ะเขาไม่มี ไม่มีอาหารให้กิน พวกเราก็ต้องมาช่วยกันนะครับ ยิ่งถ้าผมทำ product นี่ผมจะไปเนี่ยกลางค่ำกลางคืนผมเนี่ย ผมจะ แจกอาหารหมา เนี่ยดูดิดูสิอ่ะ เขากินได้อิ่มท้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอาหารเม็ดใส่ถ้วยแล้วก็ไปเอาถ้วยมาใส่น้ำให้ให้ดื่มให้ให้กิน
ไม่รู้วันนี้ได้กินมาก็ไม่รู้ อืม
ไม่พอเนี่ยกล่องนึงไม่พอ
อืม
อดอยากไง ไม่มีใครให้อาหาร
อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตาม ผลิตภัณฑ์บ็อกด็อก แคทตี้แคท แรปเตอร์ แล้วเร็วๆนี้ จะมีอาหาร สุนัขอาหารแมวนะครับถ้าถ้าคุยกับพี่นัทเรียบร้อยนะครับก็จะมี อาหารสุนัขอาหารแมวเซการนี่เป็นไงล่ะ เซการโลโซด้วยดีกว่า
อืม
เซการโลโซแล้วกันนะ ได้ไหมจ๊ะชื่อได้ไหมชื่อได้ไหม เซการโลโซ
ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวปิดเพจนะ
เอา เอาไปแจกจ่ายทั่วราชอาณาจักร แล้วก็เวลา เวลาเราไปแจกอาหารเขาใช้อาหารของเราแล้วเราอยากได้เงิน เราอยากได้เงินพี่จะ มาช่วยหมาแมวที่เขาเป็น cancer เขาเป็นโรคมะเร็งหมาแมวที่เขาโดนรถชนขาหักอะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็ไปจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ได้เงินมาทีละ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างวันนั้นก็ได้เกือบเจ็ดแสน นะครับ ก็แต่ถ้าจัดร้านใหญ่ๆก็น่าจะได้เป็นล้านแล้วก็ประมูลของประมูลอะไรต่างๆนะครับ ก็
บอก เอฟ ซี ด้วยนะว่าการจะบริจาคเรือท้องแบนที่สามารถขนของได้แบบเป็นพันกิโลแล้วก็ สองแสนเกือบสามแสนอ่ะ
อืม
หนึ่งคัน
การจะบริจาคเรือท้องแบนนะครับ เกือบสองแสนบาทหนึ่งคัน
เกือบสองแสนบ้านเลยเกือบสามแสน
เกือบสามแสนบาทหนึ่งคัน ให้ที่ภาคเหนือใช่ไหม
ให้มูลนิธิมิราเคิลเอาไปให้เอาไปทำ
อ๋อให้ให้ผ่านพี่มนัสโนนุชนะครับมูลนิธิ Miracle of Life แล้วก็ <coughs> อย่าลืมส่งเงินไปที่ ที่ พระเชียงรายด้วยนะ อืม เราต้องช่วยกันครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ทั้งทั้งที่ใจก็สงสารสงสารหมาแมว
เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะลูก
แต่มาวันหนึ่งก็ได้มาเจอพี่นัทเพิ่งมากินข้าววันนี้ด้วยกันถูกใจกันมาก อืม
เฮ้ยมีตัวนี่หว่า
มีเหรอ
อืม
โอ้ยังไม่เอาไปเอามาสิไป นี่มีอีกตัวนึงครับมีอีกตัวหนึ่ง เอามามาเอามีตัวหนึ่ง นี่ครับ เขาอยู่กันสองตัว เขาอยู่กันสองตัวหน้า หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นตรงข้ามบ้านผมเนี่ยครับ อืม แล้วอาหารตัวนี้อาการมีไหม
เดี๋ยวไปเอาขับรถไปก่อนไปเอามาจ่ายเขาก่อนเกรงใจ
อ๋อไปไปไป โอเคครับเอาตังมาไม่พออ่ากินแล้วกินแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมกินน้ำ การไม่ใช่แค่ซื้อลูกชิ้นมาให้เหมือนเขาชาวบ้านนะ
โอเค เอาตังมาไม่พอครับเดี๋ยว
professional ขนาด เดี๋ยวไปเอาเงินมาคืน
เดี๋ยวไปเอาเงินอีกที่บ้าน
สามสิบสี่สิบบาท
ติดตามก่อนนะ
แบบ ที่ไม่ใช่จำแร่ เป็นไงล่ะหมาตัวนี้เขาโชคดีเลยได้กินเอเบียงมันไม่หายไม่ได้ง่ายเนี่ย
ตา โอ้ เอา เฮ้ยแบตเตอรี่ในกระเป๋า
อะไร
ไอ้พวกแบตเตอรี่ ลดโลก อ้ว โอ้เยี่ยมเยี่ยม นี่เอารถนี่เป็นรถตำรวจหมา ตำรวจหมา
แล้วอะไร
รถสำรวจหมา
สำรวจหมา
เออว่าหมามีที่ไหนบ้าง
แปลว่าอะไร ฮะ
ก็ค่อยเอาอาหารมาให้เขา
ขอหัวใจเยอะๆค่ะ ถ้าไม่มีหัวใจนะ จะหยุดไลฟ์ละ
อ่ะเธอเข้าไปเอาตังค์ก่อน
อ่ะเอาเธอรอนี่นะแป๊บเดียว
โอเค เดี๋ยวให้คุณการเข้าไปเอาตังค์ก่อนนะครับ ไปเอาเงินก่อนไปจ่ายค่าอาหาร
เอาไปอาหารหมามาให้อีกตัวดำด้วย
อืม ขอ